สวัสดีครับ พบกับผมแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นไงเรามาดูกันครับ ช่วงนี้ตัดสินใจยากนะ คนนู้นก็เอางานอันนี้มาให้ คนนี้ก็เอางานนี้มาให้ภาระตอนนี้คุณมีด้านหลายด้าน เป็นความรับผิดชอบของคุณนะตอนนี้คุณหมุนเงินเก่งเก่งโอ้โหเงินเข้าเก่งมากนะครับ ถ้ามีเงินก้อนหนึ่งอ่ะต้องกระจายงานไปตามงานโน้นงานนี้คุณกระจายงานเก่งคุณเป็น center ในการกระจายงานนะแล้วก็ส่วนรายได้ช่วงนี้เข้ามาหลายทางหลายทางก็หมุนเก่งหมุนตาหูเหลือกนะครับ กลายเป็นว่าคนวันจันทร์ช่วงนี้มีภาระในเรื่องของงานที่ต้องรับผิดชอบ งานที่มีแต่ประดังเข้ามานะครับ เป็นงานที่เข้ามาหาคุณโดยที่แบบคุณทั้งตั้งใจอะไรไม่ตั้งใจนะ คนเขาไว้วางใจคุณครับเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์น่ะทำไปเลยครับงานครับงานอันนี้แหมนานๆเข้ามาทีเนาะเพื่ออะไรครับเพื่อครอบครัวของคุณเพื่อที่ไปเที่ยวช่วงปีใหม่นี้นะครับคนวันจันทร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันอังคารเป็นไงเราไปดูกันครับใจกล้าใจกล้าน่าดูนะเพราะอะไรครับช่วงนี้นะครับ คุณมีอะไรเอาหมด มีอะไรบวกหมด ใครมาหาเรื่องคุณคุณใส่กลับหมดตอนนี้คนที่แบบเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับพี่คนนั้นนะ ถ้าคุณไม่ผิดนะ คุณซัดเขาเลย มานี่พี่ทำไมยังไงครับยังไงคะนี่อย่างนี้นะเอ้ยคุณมาพูดอย่างนี้ได้ไง มันไม่ถูกต้องโอ้โหเขาตำแหน่งใหญ่คุณเขาเป็นผู้มีอิทธิพลมากกว่าคุณคุณไม่กลัวเพราะคุณไม่ผิดนะครับช่วงนี้คุณใจกล้านะครับใจกล้าบ้าบิ่นมากนะและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้การเงินคุณไม่ดี การเงินคุณไม่ดีเลยครับโหรายได้คุณนี่กรอบเลยไม่รู้จะกรอบยังไงมีแต่รายจ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ แต่จะบอกว่าในอนาคตอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งคุณจะเริ่มดีขึ้น ตอนนี้คุณเริ่มมองเห็นประกายบางอย่าง มองเห็นเรื่องราวบางอย่างที่คุณมองว่าจะฝากอนาคตไว้กับมันได้ คุณมองเห็นแล้วครับ คุณกำลังเริ่มนับหนึ่งกำลังจะเดินไปหามันกำลังจะเดินไปสู่ความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นคนวันอังคารเนี่ยอดทนหน่อยนะครับ คนวันอังคารครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันพุธเป็นยังไงล่ะครับผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องความคิดนะถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่คุณคิดเรียกว่าโดนปิดกั้นมาโดยตลอดนะครับโดนปิดกั้นความคิดโดนปิดกั้นว่าเอ้ยทำไม่ได้หรอกเอ้ยอย่างนั้นไม่ดีไม่ได้ไม่เข้าแผน แต่ผู้ใหญ่ชอบผู้ร่วมงานของคุณไม่ชอบนะผู้ร่วมงานมองว่าคิดอะไรวะคิดอะไรของมันคิดอะไรของมึงคิดอะไรของมันคิดอะไรอยู่อันนี้ก็คือมองคุณอย่างนี้แต่ผู้ใหญ่ชอบนะไอเดียนี้ถ้าคุณไปปรึกษาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณและให้คุณลองทำนะครับเพราะฉะนั้นคนวันพุธตอนนี้ผู้ใหญ่ดีนะครับแหมมีอะไรเข้าหาผู้ใหญ่ก่อนเลยนะคนวันพุธครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นไงนะคุณครับ โปรเจกต์ที่คุณทำอยู่โปรเจกต์ใหญ่ตอนนี้นะครับหรืองานที่คุณคาดหวังอยู่ตอนนี้นะเป็นงานที่ได้เงินก้อนใหญ่นะครับเป็นเงินที่แบบคุณอาจจะแบบไปเจรจาไปขายง่ายๆปิดการขายง่ายๆง่ายมากเรียกว่าอุปสรรคน้อยงานที่คุณทำตอนนี้โอ้ประสบความสำเร็จง่ายได้เงินก้อนใหญ่แหมส่งท้ายปีเลยนะครับแล้วสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้สิ่งที่คุณหวังเอาไว้ที่จะใช้ในสิ้นปีที่จะหาในสิ้นปีนี้คุณทำสำเร็จแล้วนะครับน่าอิจฉาจังเลยนะครับเฮงจริงคุณพุทธครับดวงชะตาที่เกิดวันพฤหัสเป็นไงนะบุญครับหาเยอะคนนั้นคิดอย่างคนนี้คิดอย่างเราก็จะเอาอีกอย่างจะตีกันเรื่องความคิดนะครับถ้าสมมติประชุมงานกันเฮ้ยน้องอันนี้ไปทำเนี่ยพี่มันทำไม่ได้หรอกเฮ้ยพี่ว่าทำได้นะ คนนั้นบอกเฮ้ยอย่าไปเชื่อมันทำอย่างนี้ดีกว่าเชื่อพี่เรียกว่าคนหลายนายนะผมมีคนหลายนายเนี่ยปัญหาเกิดคนนั้นพูดอย่างนั้นนายคนนี้พูดอย่างนี้สั่งงานมาตีกันเองครับทะเลาะเรื่องความคิดนะเราจะไปอยู่ตรงกลางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าถ้านายคุณเป็นผู้หญิงไปหาเจ๊ซะเจ๊คนนี้นะครับจะช่วยเคลียร์ปัญหาได้นะครับนี่คุณบอกว่าอยู่ตรงนี้ก็อึดอัดอยู่ท่ามกลางสงครามประสาทนั่นอึดอัดไหมนะเนาะอึดอัดไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าอย่าเลือกข้างอยู่ข้างเจ้าของไว้ดีที่สุดปลอดภัยนะครับคุณพฤหัสครับดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นไงเรามาดูครับงานการอะไรเงี้ยต้องไปแย่งชิงเข้ามานะถ้าเป็นงานประมูลให้คุณกับคุณงานเกี่ยวกับส่งประมูลเปิดซองประมูลทั้งหลายแหล่เนี่ยครับงานเสนอราคาเนี่ยให้คุณกับคุณนะคุณต้องไปแย่งชิงเข้ามาคุณต้องไปดูโอกาสเข้ามาหรือแม้กระทั่งตอนนี้ก็มีคนมาเสนอคุณถ้าคุณไปจัดซื้อนะมีคนมาเสนอผลประโยชน์ให้คุณนะครับมีคนเขาอยากมาประมูลกับคุณมาต่อรองผลประโยชน์คุณแต่คุณแบบไม่เอาอ่ะฉันไม่เอาฉันแบบมีศักดิ์ศรีพอแต่ถ้าเป็นฝ่ายที่ไปบริการฝ่ายที่ไปเสนอคุณช่วงนี้คุณต้องแย่งชิงนะคุณเป็นดาวเด่นมากเขาคิดว่าคุณควรจะได้งานนี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับคนวันศุกร์นะครับมีเกณฑ์นะครับที่จะแย่งชิงฉกฉวยโอกาสนะครับมีเกณฑ์การแข่งขันให้คุณด้านการแข่งขันทุกชนิดครับคนวันศุกร์ครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นไงเราไปดูครับเกณฑ์ใช้เงินเยอะภาระเยอะด้วยเพราะอะไรครับฝันคุณมันเยอะอะฝันคุณยิ่งใหญ่คุณอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากทำอันนู้นอยากทำอันนี้โปรเจกต์คุณมากมายครับไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยเอาเงินที่คุณเก็บมาตลอดทั้งปีสนองนี้ตัวเองนะไม่ว่าจะอาจจะเป็นเรื่องไปท่องเที่ยวอยากไปนั่นไปนี่ฉันไปนู่นนี่คือเอาเงินมาละลายกับกิเลสของคุณเองนะเพราะอะไรคุณมองว่าเหนื่อยมาทั้งปีแล้วขออะไรดีๆบ้างเหอะเนี่ยแหละคนวันเสาร์ช่วงนี้ใช้เงินเยอะใช้เงินก้อนเพื่อสนองนี้ตัวเองนะครับคนวันเสาร์ครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เป็นไงเรามาดูครับดีนะดีจังเลยให้คุณด้านงานต่างประเทศให้คุณเนี่ยด้านงานอีเวนต์งานแสดงโชว์งานดนตรีงานคอนเสิร์ตนักดนตรีกลางคืนนะครับพริตตี้นะครับให้คุณในด้านนี้นะครับแม้คุณจะทำงานด้านนี้ในวงการก็จะมีแบบพี่ใหญ่นะตอนนี้คุณเป็นระดับพี่ใหญ่แล้วด้วย มีเด็กๆเขามองว่าคุณเป็นโมเดลลิ่งอ่ะมีโมเดลเด็กเขามองว่าคุณอ่ะช่วยต่อยอดได้ถ้าเป็นงานทางด้านกิจการทั่วไปก็หมายถึงว่าคุณเป็นนายหน้าหางานส่งให้คนได้จะเป็นนายหน้าค้าที่ดินนายหน้าขายรถนายหน้าต่างๆนะนายหน้าประกันชีวิตอะไรก็ได้นะครับมองว่าตอนนี้คุณเป็นหัวหน้าละเป็นบอสละคุณมองหลักปักฐานพวกคุณกำลังเรียกว่าพอขึ้นเป็นหัวหน้าความรับผิดชอบสูงขึ้นนะครับคุณมองเรื่องการลงหลักปักฐานการที่จะสร้างอนาคตการที่จะอยู่ตรงนี้ยาวๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์เนี่ยเพื่อความมั่นคงคนเก่งนะครับคนวันอาทิตย์ครับ